ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือ2ขายรถด้วยความจริงใจนะครับวันนี้มาแนะนำครับตัว Honda Accord G8 นะครับที่หลายๆคนกำลังถามหาอยู่นะครับตัวนี้เป็นปี 08 เครื่อง 2.0 นะครับสวยทั้งภายนอกและภายในผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดอย่างอื่นผมบอกได้เลยเป็นรถที่ขับดีมากๆผมเอาไปลองแล้วขับนะครับบอกได้คำเดียวครับว่าติดใจมากๆสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ให้คะแนนแล้วอยากแนะนำกับลูกค้านะครับก่อนหน้านี้สีขาวเข้ามาวันเดียวจบทันทีนะครับมาดูคันนี้กันเลยนะครับฝากระโปรงสวยนะครับกันชนสวยแก้มสวยประตูสวยประตูสวยครับด้านลุงด้านล่างสวยครับสีสันบอกได้เลยว่าพร้อมเอาไปใช้งานพร้อมที่จะเอาไปโชว์ตัวไม่อายใครแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับกับราคาคุ้มๆครับแสนกลางๆนะโครเมียมมาพร้อมรอบคันเลยนะที่เปิดประตูนะครับเซ็นเซอร์หลังมาพร้อมนะครับมีกล้องถอยอยู่ด้านนี้ไฟหลังสวยเงางามนะครับและคำว่า Accord ตัวตานี้และคำว่า VTEC iVTEC เพิ่มความหรูหราสวยงามล้อแม็กเป็นล้อ Honda นะครับ iVTEC นะตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 2,000 นะครับบอกเดินดูปุ๊บบอกได้เลยครับว่าสวยทั้งหมดเลยแก้มสวยสะโพกสวยประตูสวยประตูสวยนะครับแก้มหน้าสวยมีนิดเดียวจิ๊บเดียวหน่อยเดียวนะครับริ้วรอยนะโดยรวมแล้วแทบมองไม่เห็นหรอกครับผมเดินผ่านยังไม่เห็นเลยนะแต่พอดีผมมองไปที่กล้องเนี่ยผมจะซูมเข้าไปดูเลยนะครับเห็นตรงไหนบอกตรงนั้นนะครับไม่ต้องกลัวครับที่นี่ขายรถด้วยความใจหลังคุ้งหลังคาสวยนะครับเปิดดูครับภายนอกตามสไตล์ผมนะครับที่ว่าสวยแล้วนะครับภายในต้องยอมรับครับว่าภายในไม่แพ้ภายนอก เป็นตัวรถที่มีคุณภาพมากๆสำหรับคันนี้นะตามหลักตัว Honda Accord นะครับทั้งภายในเบาะคนนั่งคนขับนะครับแผงด้านข้างนะครับแผงเท้าแขนเนี่ย ลอกหมดครับทุกคันนะครับของตระกูล Honda ไม่ว่าจะเป็น Accord เป็น CRV เป็นเหมือนกันหมดนะครับแต่คันนี้ได้สภาพเดิมสวยๆเลยเดิมๆเลยถุงลมนิรภัยมาพร้อมหมดคู่หน้าและก็ที่เบาะนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าพร้อมเบาะนวดมาพร้อมหมดพวงมาลัยเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับโหมดต่างๆแล้วมีตัว Cruise Control ด้วยนะครับสวยงดงามมากๆนะแผงข้างไม่ต้องพูดถึงอย่างที่ผมบอกครับต้องสวยอยู่แล้วตามสไตล์ของประภพนะครับหน้าจอหน้าปัดแผงคอนโซลสภาพผมบอกได้คำเดียวครับว่ากริบป้ายแดงนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับขยับมาด้านข้างนี้นะสภาพนะครับไม่ต้องพูดครับบอกได้คำเดียวว่าสวยนะครับแล้วแอร์หลังมาพร้อมหมดเบาะหลังแทบจะไม่ได้ใช้แทบจะไม่ได้ใช้งานแทบจะไม่มีคนนั่งเลยครับ ใหม่มากครับนี่นะครับแล้วก็ขยับมาดูที่หลังคาครับงดงามสวยๆนะหลังคาไม่ห้อยไม่ย้อยนะครับผมถึงบอกครับเป็นอีกหนึ่งคันเลยใครต้องการอยากได้รถที่สวยและเอาไปปุ๊บใช้งานเลยทันทีคันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมขอแนะนำนะ นี่ครับดูความสวยนะ งดงามมากๆครับ บอกได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องจบครับคันนี้ครับ ลูกค้ากำลังหา Accord มาเห็นนี่จบแน่นอนครับนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กมาพร้อม ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ คุณเอาไปขับใช้อย่างเดียว เอาไปอวดเอาไปโชว์ได้เลยครับ คันนี้ตัวรถมีเสน่ห์เตะตาแน่นอนครับ ใครมาดูใครมาลองผมบอกได้เลยครับว่าจบนะครับ กับราคาที่สุดคุ้ม แล้วก็คุณภาพตัวรถทั้งเครื่องเกียร์และสมรรถนะในการขับนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมอยากแนะนำกับเพื่อนๆนะ ใครอยากได้รถดีมีคุณภาพนะครับ ก็อีกหนึ่งคันครับ Honda Accord ปี 08 เครื่อง 2.0 นะครับ แล้วก็ประพบยิ่งรวยคนนั้นนะครับ เป็นเจ้าของเต็นท์เองนะครับ ก็คนนี้แหละครับที่วิดีโออยู่นะ โอเคนะครับ ฝากไว้หน่อยนะ ใครสนใจก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ